แมวหายเราก็มาแอบดูแมวหน่อยนะคะ อ๋อ เขามีห้องส่วนตัวของเขาแล้ว อ๋อ เขามีห้องส่วนตัวของเขา เขาเลยไม่สนใจเรา อุ้ยมีตรงนี้อีกหนึ่งตัว แอบอยู่ตรงนี้ พี่พริกมีห้องส่วนตัว กับน้องกระเทียม เขาอยู่กันสองคน เอ้ยไม่ใช่ช่องตัว เขาไม่สนใจเราแล้ว มีน้องกระเทียมแอบอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ น้องกระเทียมเข้าสืบพอดีเลยค่ะ ทำอะไรตรงนี้อะคะ แล้วพี่พริกอะไม่เหลือที่ให้พี่พริกอะ แล้วพี่พริกอยู่ไงอะพี่พริกอยู่ไงอะ พี่พริกกับพี่พริกอะนอนยังอะพี่พริกอ้าวเราไม่กวนดีกว่า ปล่อยให้เขาพักผ่อนกันนะคะ พี่พริกกับน้องกระเทียม หลบพัดลมหน่อย โอ้โห โอ้โห ปิดไฟ ปิดไฟ นอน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 